สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูบ้านที่อังกฤษนะคะ ซึ่งก็ไม่ค่อยได้อยู่ที่นี่กันนะคะ เพราะว่าแฟนต้องเดินทางตลอด อาจจะอยู่ที่นี่แค่เดือนละ 1 อาทิตย์หรือ 2 อาทิตย์นะคะ แต่ว่าปกติแฟนก็จะทำงานแถบๆทางตะวันออกกลางนะคะ เป็นส่วนใหญ่ แถวอาบูดาบี แถวดูไบ แถวซาอุดีอาระเบีย แถบๆโน้นนะคะ ที่เป็นแถบของน้ำมันน่ะนะคะ ก็จะไม่ค่อยได้อยู่ประจำที่บ้านนี้สักเท่าไหร่ บ้านนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของพ่อแม่แล้วก็น้องสาวนะคะ ที่จะมาคอยดูแลให้เรา ซึ่งเราเองเราก็ไม่อยู่นะคะที่นี่ เพราะว่าตัวแฟนไม่ค่อยได้อยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ค่อยอยากอยู่เท่าไหร่นะคะ เนี่ยก็จะให้ดู ตอนนี้ก็คือจะรกมากค่ะทุกคน แต่ว่าต้องจัดการให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะกลับไปเมืองไทย แล้วก็ต้องเคลียร์ทุกอย่างก่อนนะคะ ให้เสร็จเรียบร้อยเนาะ นี่ก็เป็นสวนเล็กๆ เล็กๆ รกๆ นะคะ เนี่ยมีต้นไม้ดอกไม้ที่ปลูกเอง <laughs> ผักค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เห็นเป็นห้องๆนั้นจะเป็นห้องที่ออฟฟิศนะคะ ก็คือถ้าแฟนอยู่ที่นี่เขาก็จะมาทำงานในห้องนี้ค่ะ เนี่ย แล้วก็มีไก่ด้วย เห็นไหมคะทุกคน จ้า